เย้
อาลังอาลังบักบ้า
ฮัลโหลชิลลี่ วันนี้เรามาเที่ยวป่านะคะ
เที่ยวป่าใช่ไหมมาผจญภัย
เห็นไหมมีต้นไม้เยอะเลยเห็นไหม
ใช่
มาผจญภัยกัน
นี่ ป่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือเปล่า
กินได้
เขาเรียกว่าป่าหิมพานต์ใช่เปล่าคะ
ใช่
โอ้มันสวยจริงๆเลยเนอะ โอ้ที่นี่มันคือน้ำพุร้อนหรือเปล่า
ไม่เหลือ
โอ้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ฮะอย่าบอกนะว่าเรามาอยู่ที่ บ้านขนมปังอีกแล้ว นี่เราหลงป่าอีกแล้วเหรอเนี่ยจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีในนั้นต้องมีแม่มดอยู่แน่ๆเลย เฮ้ยแต่ครั้งนี้มันดูเงียบๆนะ
ว้าว มีเด็กน้อยหลงเข้ามาในป่าแม่มดของข้าอีกแล้ว ค่ะ จะได้เล่นเกมสนุกสนุกอีกแล้ววันนี้
นี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่มันคือบ่อน้ำ พอดีเลยกำลังหิวน้ำ น่าจะสนุก ฮะ นี่เราตักน้ำแต่กลายเป็นนม เรางงจริงๆ อ๋อ รู้แล้วแสดงว่าอันนี้ต้องเป็นบ่อน้ำวิเศษแน่ๆเลย ตักอีกดีกว่า อยากตักอีกอะหิวอ่ะ แต่ว่ากินน้ำก่อน ไม่ใช่สีนม กินนมเลย นมจากบ่อน้ำวิเศษเนี่ยอร่อยจริงๆเลย อร่อยจนหมด
เจ้าจะไปไหน
อย่าทำอะไรหนูเลยหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วจริงๆหนูขอโทษขอโทษหนูไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครมันไม่มีป้ายชื่อติดเอาไว้
เจ้าไม่รู้ได้ยังไงว่าบ้านของใครข้าติดป้ายชื่อไว้อยู่แล้ว เจ้ามองไม่เห็นหรือ
ไม่เห็นเลยค่ะ
นี่ไงบ้านของข้า แค่ใช้แว่นส่อง ก็มองเห็นละ
บ้านแม่มดตัวหนังสือก็เท่ามดจริงๆ ไว้หลังอ่ะทำป้ายตัวโตๆหน่อยได้ไหมคะคุณแม่มด
โอเค โอเค แต่ว่าตอนนี้ ข้าจะปล่อยเจ้าไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะข้าขอโทษเมื่อกี้ข้าเผลอตักน้ำในบ่อวิเศษของท่านไป
ไม่ได้ เจ้าจะต้องร่วมเล่นเกมสนุกกับข้าก่อน ถ้าเจ้าชนะ ข้าถึงจะปล่อยให้เจ้ากลับบ้านไป แต่ถ้าเจ้าแพ้ เจ้าก็จะต้องอยู่รับใช้ข้าไปตลอดกาล
ข้าไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหม ก็ได้ข้าจะยอมเล่นเกมกับเจ้า แต่ถ้าข้าเล่นชนะเจ้าแล้ว เจ้าต้องปล่อยข้ากลับบ้านจริงๆนะ
แม่มดคนสวยอย่างข้า พูดคำไหนก็คำนั้น มา เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย โอ้
โอ้ เวทมนต์แม่มดนี่สุดยอดจริงๆเลย
แน่นอนอยู่แล้ว ข้าเป็นแม่มดที่ทั้งสวย และเก่งมาก ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้า จะทดสอบชาวแม่มดกับเจ้าแล้ว คำถาม ครูอะไรทั้งชีวิตมีปากกาอยู่ด้ามเดียว เจ้าตอบไม่ได้แน่ๆ
อะไร ครูมีปากกาด้ามเดียว
ตอบได้ไหม ตอบได้หรือเปล่า ตอบได้ไหม
อ๋อ ครูวันเพ็ญ
เจ้าตอบได้ยังไง
Pen ก็คือปากกา one ก็คือหนึ่งก็เป็นปากกาหนึ่งแท่งก็คือคุณครูวันเพ็ญนั่นเอง Pen
ข้อที่สอง ข้าว่าเจ้าต้องตอบไม่ได้แน่ๆระฆังชาติใด เยี่ยมที่สุด
ระฆังชาติใด เยี่ยมที่สุด อ๋อ เบลเยียมใช่ไหมคะคุณแม่มด
เจ้าตอบได้ยังไงเนี่ย
เอ้า ก็ bell แปลว่าระฆัง เยี่ยมก็แปลว่าเยี่ยมนี่แหละเบลเยียมก็คือระฆังที่ดีที่สุดเลยไงเพน
นี่มันแค่ข้อสองเอง ข้ามีทั้งหมด4ข้อ <laughs> ข้อนี้เจ้าตอบไม่ได้แน่ๆ โรคอะไร ถูกที่สุด
ข้อนี้ยากจริงนะ
เดี๋ยวข้าจะให้ตังเจ้า ถ้าเจ้าตอบได้ข้าจะให้ตังเจ้า
อ๋อข้านึกออกแล้วโรคระบาดไงล่ะ
นี่เจ้าตอบได้อีกแล้วหรือ เจ้านี่มันเก่งจริงๆเลยชื่ออะไรเนี่ย
ชิวชิวจ้า
ล่ะเจ้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ฉันชื่อชิวชิว ฉันทำช่องใน YouTube ด้วยแหละช่อง ChillTown เธอรู้จักเปล่าเนี่ย
อ๋อช่องชิวทาวน์เหรอ เห็นละ ได้ข่าวว่าแม่เธอหน้าตาสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะที่ชมแม่ฉัน
งั้น เรามาข้อที่4กันเลย ข้าจะถามเจ้าว่า ทำไมสโนไวท์ไม่มีขี้มูก เจ้าถึงกับขนาดต้องแคะขี้มูกเองเลยหรือ เจ้าจะขำอะไรกับคำถามของข้านักหนาเนี่ย
ก็มันตลกดีเธอดูให้เธอมันหมดเลย
คำถามเนี่ยเจ้าตอบไม่ได้แน่ๆ
ตอบไม่ได้เพราะว่าตลกคำถามเจ้านี่แหละ
เจ้าอะ ตอบไม่ได้แน่ๆ
ตอบได้สิ
เหรอ
เพราะว่าสโนไวท์ มีคนแคะทั้งเจ็ดคนแคะทั้งเจ็ดนะแคะขี้มูกกันทั้งเจ็ดคนแน่ จะลงไว้เลยไม่แคะ
เจ้านี่ ทำไมถึงเก่งอย่างนี้ฮะ ชิวชิวไปกินอะไรมาจ๊ะ
ข้ากินนมจากบ่อวิเศษของท่านไง
โอ้ ถึงว่าล่ะเจ้าถึงได้ฉลาดแต่ว่าเกมเนี้ย ข้าถือว่าเจ้าชนะ ข้าจะให้รางวัลเจ้าโอเคไหม ข้า จะให้เจ้า ตัก น้ำในบ่อน้ำวิเศษของข้า เจ้าจะตักได้อะไรก็ได้ แต่ได้แค่ หนึ่งครั้งนะ
ค่ะขอสองครั้งได้ไหม
โอ้โห ถึงกับอ้อนวอนทำตาปริบๆเลยเชียวหรือ อ่ะได้ สองครั้งก็สองครั้ง
ตักมาเยอะแต่ต้องทนหนักหน่อยอู้ได้ขนมเยอะเลย เย้ ได้ของไม่ซ้ำด้วยได้ตุ๊กตา น่ารักมากเลยขอบคุณแม่มดมากเลยนะคะ พร้อมเล่นเกมต่อไปแล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลยเจ้าชิชิวข้าจะทดสอบความแข็งแรงของเจ้า
ท่านจะให้ข้ายกของเหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าท่านจะให้ข้าทำงานบ้าน
ไม่ใช่ ท่องตามข้า อาลัมอาลัมบัมบ้า
โอเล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 โอเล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 โอเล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 รายมนต์ได้ทุกอย่าง โอเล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 โอเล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 โอเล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 แค่เธอช่วยบอกกับฉัน
อ้าว นี่มันบ้านเรานี่นะ โหยหมดสนุกเลย อยากหลงป่าอีกจัง